น้อยต้องรีบครับ และนี่คือผมอยากให้ทุกคนอ่านเหมือนกัน ใครที่แบบชอบสอดรู้สอดเห็นนี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะ
อะไรอ่ะ
จริงๆจริงเพราะว่ากนกพงษ์เนี่ยครับกนกพงษ์
เดี๋ยวซื้อให้
เขาเป็นนักเขียนซีไรต์แล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่เขามีในชีวิตก็คือเขาชอบเขียนจดหมายหาเพื่อนๆนะครับ
จดหมายจากนักเขียนหนุ่ม
เขาเขียนจดหมายหาเพื่อนใช่ใช่แล้วเพื่อนๆก็จะเขียนส่งกลับมาหาเขานะครับแล้วเล่มนี้ก็เป็นการรวบรวมจดหมายที่เขาเขียนหาเพื่อนทุกคนคือเขาเสียชีวิตปุ๊บเพื่อนก็คิดว่าเฮ้ย เราแบบนึกถึงกนกพงษ์เราเอาจดหมายที่เขาเขียนหาเรามารวมกัน แล้วมาเป็นเล่มดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ผมรู้คอนเซ็ปต์ของเล่มนี้ผมโอ้ฮือฮามาก
เออ เนอะ
ฮือฮาไม่ใช่ฮือฮาอะไรแล้วทำไมเขาไม่เอาไอ้ที่เพื่อนเขียนหาเขามารวมบ้างผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกัน <laughs> คือแบบเอาที่กนกพงษ์อ่ะพูดอะไรนี่เอามาลงหมดเลย แต่ที่ตัวเองหลายๆคนพูดถึงกนกพงษ์เนี่ยไม่รื้อจากลิ้นชักมารวมเล่มกันบ้าง
เออ
คืออันนี้ครับมันผมอ่านแล้วผมก็ได้คิดหนึ่งคือมันเห็นชีวิตตามต่างจังหวัดที่กนกพงษ์เนี่ยเขาเขียนจดหมายหาเพื่อนๆเขานะครับสมมติเขียนหาผมปุ๊บผมก็เอาอันนี้มารวมเขียนหากัน 20-30 คนคนหนึ่ง10 ฉบับเขาก็มารวมเป็นเล่ม
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้เห็นว่าคนคนหนึ่งอ่ะเขาคุยอะไรกับแต่ละคนบ้างนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ มันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งที่มนุษย์หนึ่งคนนะครับในภาพลักษณ์ที่เขาแสดงออกแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
เอาเหรอ
ใช่บางครั้งผมรู้สึกว่าเขาเขียนจดหมายหาเพื่อนเขาคนเนี้ยเขาเป็นเหมือนกับเด็กคนหนึ่ง
อืม
ที่มีความสนุกสนานมีความฝันอะไรอย่างเงี้ยครับ ในขณะที่เขาเขียนหารุ่นน้องเขาเขาเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งมาก
อื
เป็นคนที่เฟิร์มมากเป็นคนที่แบบ
ม
โอ้โหแบบพึ่งพาอาศัยได้
อ่า
นะครับในขณะที่เขาจะเขียนในมุมอ่อนแอกับบางคน เขาก็จะแบบปรับทุกข์ในขณะที่เขาเองอ่ะ เป็นรับฟังเป็นที่ปรึกษาของอีกคนหนึ่งอ่ะ แต่ในขณะเดียวกันเขาทุกข์เขาก็ไประบายกับอีกคนหนึ่ง
อืม
เนี่ยถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้คุณจะได้เห็นเลยว่ามนุษย์หนึ่งคนเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่มุมเดียว เขามีทั้งมุมอ่อนแอมุมเข้มแข็งมุมอะไรพวกนี้ ถ้าเราจะมาคิดเนี่ยครับเวลาเรามองว่าใครเป็นคนเลวเนี่ย เฮ้ยเขาไม่ได้มีมุมเดียว
เออใช่
เขามีมุมที่ดีแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวไม่ว่าเขาจะโกงคุณไปเท่าไหร่เนี่ยแต่เขามีมุมที่ดี คือเวลาเราตัดสินเขาเราตัดสินเฉพาะสิ่งที่เขาทำไม่ดีในสิ่งนั้นสิ่งเดียวแต่อย่าไปกาหัวเขาว่าแกเลวทุกเรื่องไม่จริง เพราะว่า กนกพงษ์เนี่ยเป็นคนที่จริงจังมาก เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานมากสำหรับเพื่อนบางคน แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาเขียนว่าอุ้ยอาทิตย์นี้ไม่ได้งานเลยมัวแต่สัพเพเหระนู่นนั่นนี่กับบางคนเหมือนกัน
อืม
มันไม่น่าเชื่อว่าถ้าคนเหล่านั้นมาเจอกัน สมมุติว่าคนเนี้ยที่พี่กนกพงษ์เนี่ยเขาเป็นคนแบบให้คำปรึกษาเขาจะมองว่าพี่เขาแบบเป็นคนที่แบบโอ้โหมีเหตุผลทุกอย่าง ในขณะเดียวกัน เวลาที่พี่เขาไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่เขานับถือเนี่ยเขาก็จะเหมือนเด็กคนหนึ่งอ่ะ อีกคนก็จะมองว่าโอ้ยนี่ไม่รู้เรื่องหรอกกวีซีไรก็ เนี่ยครับเราจะได้เห็นความเป็นมนุษย์ ซึ่งมันเปล่าเปลือย เพราะเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเขียนหนังสือมาขายหรืออะไร แต่เขาเขียนหาคนที่เขาไว้วางใจ
อืม
นะครับ ผมว่าเล่มนี้ถ้าทุกคนอ่านเนี่ยจะได้เห็นและสิ่งที่มันกระชากความรู้สึกอีกอย่างก็คือ ผมอ่านเนี่ยผมจะเห็นวิวัฒนาการของความเป็นตัวตนของเขาตั้งแต่การ ออกมาจากการทำงานที่กรุงเทพไปเป็นนักเขียนที่ไปนั่งอยู่บ้านแล้วเขียนหนังสือความเป็นอีโก้อะไรที่มันแข็งแกร่งมากในความฝัน แล้วก็เห็นวันที่เขาแบบโอ้โหรู้สึกว่าทำไมแบบ ชีวิตการเป็นนักเขียนเนี่ยมัน ยากไร้จังวะวันที่เขาแบบ drop ลงมา แล้ววันที่เขาฟูขึ้นไปใหม่ คือมันจะเห็นวิวัฒนาการของความเป็นมนุษย์ มนุษย์มันมีขึ้นมีลงมีเจ็บปวดมีดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วสิ่งที่มันเห็นมากๆ สิ่งที่น่าคิดมากๆคือ ชีวิตคนเนี่ยมันแบบไม่แน่นอน มันโคตรจะไม่แน่นอนเลยคือจดหมายฉบับนี้คือเขาเขียนด้วยเขาไม่คิดเลยว่าเขาจะตายแล้วอยู่วันดีคืนดีเขาก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตไป
อืม
คือย้อนกลับไปแค่ไม่กี่วันเนี่ยเขายังเขียนจดหมายแบบคนล่าเริงอยู่เลยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยที่ถ้าเราจะคิดได้นะครับ คือชีวิตคนนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย คุณวางแผนอนาคต คุณจะเห็นเลยว่าเขาวางแผนอะไรบ้าง แต่ว่าเขาตาย แผนมันไม่ถูกดำเนินไป เหมือนที่พระพุทธเจ้าพูดว่า แน่นอนคือไม่แน่นอนนะ ถ้าคุณแผนที่ดีที่สุดก็คือไม่มีแผนนะแต่พร้อมสำหรับทุกอันนะนี่คือแน่นอนสุด
อืม
ใช่ คุณจะได้เห็นเลยครับ แนะนำยังมีขายอยู่นะครับ
ยังมีขายอยู่
แล้วเราจะได้ รู้เรื่องชาวบ้านด้วยครับที่สำคัญ
คือจริงๆเราอะก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เนอะ